นะครับตัวนี้เนี่ยผมดีใจมากเลยที่คุณจิตได้พูดถึงไปนิดนึงนะครับทำให้ผมไม่ต้องพูดเยอะตรงนี้ เพราะว่าเราเห็นว่าน่าจะตรงกันนะครับทางด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยมีผลเยอะนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะไปแตะในเรื่องของการ ทางด้าน marketing เรื่องการขายด้วยซ้ำ นะครับดีไซเนอร์เนี่ยจะต้องเข้าใจตรงนี้ ถึงจะออกแบบของที่สามารถขายได้ นะครับไม่ว่าเราจะ aim ว่าเราจะขายเป็น niche market เป็น mass หรือว่าเป็นพรีเมียมหรือว่าเป็น ชั้นกลางชั้นล่าง นะครับมันคือ human need ความต้องการของมนุษย์ของลูกค้าเรามีอะไรบ้าง อันสองอันแรกเนี่ยเป็นอันที่ basic นะครับในด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์นะฮะ อันแรกคือทางด้าน physical อย่างที่คุณจิตได้บอกนะครับคือเรื่องของฟังก์ชัน นะครับ ergonomics สรีระศาสตร์ ความหนักความเบาใช้งานยากไม่ยากอ่านเวลาถูกต้องไหมถ่ายรูปอะไร อร่อยไหมอะไรพวกนี้นี่นะครับนั่นคือ physical นะฮะตัวที่2คือทางด้าน emotional ทางด้านอารมณ์ละ นะครับว่าสินค้าหรือบริการเราเนี่ยไปตอบโจทย์ทางด้าน emotional เขาไหม นะครับ ผมลืมบอกไปว่า ใน5อย่างนี้ ถ้าสินค้าเราสามารถที่จะ ไปถึงอันที่5ได้ นะครับ มีทางเป็นไปได้สูงว่าเขาซื้อแน่นอน ครับ อ๋อ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของโซเชียลนะครับทางด้าน psychological แล้วก็ spiritual อย่างสินค้าทางด้าน อย่างแบรนด์ที่ยังไงคนก็ซื้อเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นหลุยส์วิตตอง หรือว่าเอาพวกแฟชั่นแล้วกันเห็นภาพชัดสุดกระเป๋าหลุยส์วิตตองหรือว่ากุชชี่พราด้าอะไรพวกนี้ ต่อให้มันออกแบบมานะครับดีไม่ดียังไงเนี่ยนะฮะเด็กวัยรุ่นก็ซื้อเพราะว่ามันเข้าไปถึงจิตวิญญาณตรงนี้เขาเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องมีถ้าไม่มีเราอาย ถ้าไม่มีเราคบเพื่อนไม่ได้เราไปมหาลัยไม่ได้ คือหลุยส์วิตตองเนี่ย success ในแง่ของการปลูกฝังตรงนี้เอาไว้ ว่าถ้าคุณอยู่ในวัยตรงนี้อันเนี้ยคุณต้องมีหรือชีวิตเนี้ยสักคนหนึ่งต้องมีกระเป๋าหลุยส์วิตตอง เหมือนตอนนั้นที่ผมเป็นเด็กๆผมบ้ารองเท้าไนกี้มาก ดิ้นแบบดิ้นพลาดเลยบอกแม่ยังไงก็ต้องมีไนกี้สักคู่หนึ่งไนกี้แอร์ ต่อให้มันไม่เกี่ยวกับรองเท้าวิ่งนะฮะผมก็ต้องมี คือมันไม่เกี่ยวกับฟังก์ชันแล้วครับมันไม่เกี่ยวกับความสวยงามนะฮะ นี่คือทางด้าน spiritual ตรงนี้ นะครับ มีคนบอกว่าไอเดีย หรือความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใหม่ ซึ่งจนป่านนี้ก็คือยังดีเบตกันอยู่นะครับ ไม่ต้องสนใจฮะ ไอเดียเราเนี่ยถ้าเราคิดว่าใหม่ แต่บางคนบอกไม่ใหม่ก็ไม่ต้องสนใจตราบใดที่เราไม่ไปลอกเขาอย่างจะๆนะฮะ เพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันดูไม่ยากครับ คือคุณจะไปรีไซเคิลคุณจะไปดูย้อนกลับไปดู ประวัติศาสตร์ของสินค้านี้เมื่อ100 ปีที่แล้วแล้วก็มาเป็นแรงบันดาลใจหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับทำให้เกิดความใหม่ของเรา ความใหม่ไม่จำเป็นต้องใหม่ 100% ใหม่ 20% 30% 50% ได้หมด แต่ขอให้มันใหม่ในระดับหนึ่ง เพื่อสร้างความแตกต่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับอาจจะเกี่ยวกับการออกแบบนิดนึงนะครับสำหรับทุกท่านที่ สงสัยว่าขั้นตอนการออกแบบสินค้าเนี่ย มันมีอะไรบ้างง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ environment นะครับ ถ้าเกิดที่ทำงานหรือว่าสถานที่ทำงานทุกท่านเนี่ยไม่เอื้ออำนวยต่อการสร้างสรรค์ไอเดียเลยขอให้ทุกท่านจงไปปรับปรุงมันสักนิดนึง เคยถามลูกน้องหรือว่าทีมดีไซเนอร์หรืออะไรอย่างนี้ไหมครับว่าทำไม คิดอะไรไม่ออกเลยมาทำงานเนี่ยเคยลองมองดูรอบๆนะฮะว่า แสงหรือว่าแอร์เราเย็นไปไหมร้อนไปไหมหรือว่ามีอะไรที่มันบันเทิงเริงรมย์ไหมมีเสียงเพลงหน่อยไหมเพราะพวกนี้มันมีผลต่อความคิดสร้างสรรค์นะฮะในการที่จะจินตนาการอะไรขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งในการ นำเสนอไอเดียของนักเรียนออกแบบนะครับคือการทำพวก storyboard หรือการ ทำ illustration บ้าง เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มี skill ทางด้านการพูดหรือถ่ายทอดออกมา ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับวาดหรือบางคนอาจจะถ่ายรูป หรือบางคนอาจจะทำ mood board เคยได้ยินคำว่า mood board ไหมฮะ คือการไปเอารูป product ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือแรงบันดาลใจทั้งหลายมาแปะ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  เพื่อที่จะมานำเสนอกันในทีมว่าเราต้องการประมาณนี้นะต้องการสีนี้นะโทนนี้ต้องการอารมณ์แบบนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้น เสร็จแล้วก็จะไปถึงช่วงที่เป็นเราเรียกว่าเป็น task analysis หรือว่าเป็นการวิเคราะห์ละ นะครับ การวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงของ mind mapping ก็ได้นะฮะการ generate idea การใช้ post it การเขียนง่ายๆไม่ต้องล้ำลึกไม่ต้องมานั่งทำคอมนำทำ powerpoint ไม่ต้องเลยครับ บริษัทใหญ่ๆในโลกนี้เขาใช้ post it แปะกันเลยฮะ มีไอเดียอะไรใหม่ๆแปะแปะแปะโยงไปโยงมาง่ายๆเสร็จแล้วก็คือการออกแบบนะครับการออกแบบด้วยการสเก็ตช์การขีดขีดเขียนเขียนนะครับ แบบ2มิติ นะครับ หรือว่า3มิติ3มิติก็คือการทำโมเดลนะครับหลายท่านที่ทำสินค้าที่เป็นงาน3มิติเนี่ย แทนที่ท่านจะมาทำโมเดลนี้ก็คือท่านอาจจะทำจาก วัตถุดิบจริง ผลิตจริงเหมือนกับทำต้นแบบจริงนะครับนั่นก็คือขั้นตอนนี้ เป็นการลองผิดลองถูกกับต้นแบบของเรา นะครับเสร็จแล้ว อย่างโปรเจกต์ที่ให้ดูไปเนี่ยมันเป็นการออกแบบ product ตัวหนึ่งให้กับโตชิบ้าเป็น partner เรามาหลายปีแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลนะฮะไม่ใช่ของจริงทำจากพลาสติกเด็กพ่นสีขึ้นมาเอง แต่ว่า สิ่งที่ผมต้องการบอกคือความเหมือนจริง นะครับ คือต้นแบบของเราเนี่ย ที่ออกมาจากไอเดียใหม่ๆของเราเนี่ยจะต้องค่อนข้างที่จะ บ่งบอกหรือว่าเป็นตัวแทนที่ มองปุ๊บเนี่ย ทั้งขนาดทั้งสีสัน นะฮะทั้งการใช้งานอาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่ามันต้องค่อนข้างเหมือนจริงตัวนี้เป็นเครื่องอุ่นอาหาร นะครับด้วย คลื่นเสียง นะครับคล้ายๆมีอาหารแล้วก็อุ่นอาหารรอสามีกลับบ้านมานะครับสุดท้ายที่ผมสอนลูกศิษย์เสมอเนี่ยคือการ present เคยไหมครับว่าสินค้าเราดีมากเลยไอเดียดีมากเลยแต่เราไปขายลูกค้าเราเนี่ย เรามองหน้าลูกค้าเราลูกค้าเรา เหมือนแบบไม่สนใจอ่ะ ไม่ get อ่ะ นี่คือศาสตร์อย่างหนึ่ง นะครับเรามีของดีก็จริงไอเดียดีก็จริงแต่ถ้าเรา present ไม่เป็นเนี่ย มันไม่มีประโยชน์นะฮะ เราต้องขายเป็นด้วยเพราะฉะนั้นผมจะให้ลูกศิษย์ผมเนี่ยแต่งตัวให้ดูดีหน่อยนะครับไม่ใช่ใส่กางเกงเลลากแตะมาเหมือนเด็กเรียนออกแบบทั่วไปใส่สูทแต่งตัวมีภูมิฐานเพราะนี่คือทีมโตชิบ้าทั้งหมดที่จะมาซื้อไอเดียเขา นะครับการทำ plate การใช้ iPad ใช้คอมพิวเตอร์ในการ present พวกนี้มีผลต่อการ ชนะใจลูกค้าหมด ผมมี case study มาให้ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงกับทางด้าน ไม่แน่ใจว่าตรงมากกว่านะฮะแต่สำหรับผมผมคิดว่านี่น่าจะเป็น social enterprise อย่างหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ Transglass นี่เป็นแบรนด์ทำอันหนึ่งที่อังกฤษนะครับเป็นของอาจารย์ผมตอนผมเรียนที่นู่น เขาเป็นคนแรกๆเลยจะว่าเป็นคนแรกก็ได้เพราะนี่มันน่าจะ15 ปีมาแล้วมั้งครับ ที่เขาเป็นคนแรกที่ไปเก็บเศษขวดนะฮะขวดไวน์ขวดน้ำเนี่ยตามท้องถนนในลอนดอนเนี่ย เอามาล้างมาขัดแล้วก็มาเจียมาตัดมาออกแบบอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับทำเป็นจากการเป็นแก้วน้ำ นะครับใช้ เครื่องพ่นทราย เครื่องเจียธรรมดาเลยอุปกรณ์ง่ายมากนะฮะแต่ว่าขายไอเดียขายแบบ แล้วปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาเดินทางไปที่ แอฟริกาใต้นะครับเขาไปเห็นเนี่ยนะฮะท่องเที่ยวไปทั่วโลกแล้วเขาเห็นโอกาสอันนี้ขึ้นมาที่เขาจะช่วยตรงนี้ให้กับทางด้านชุมชนหรือสังคมนั้น เขา ตั้งบริษัทขึ้นมาหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับไปหาชุมชนที่เขาเหมือนกับเลือกไว้แล้วนะฮะตอนนี้มันมีที่บราซิลนะครับมีที่แอฟริกาใต้มีที่ แถวๆบ้านเราอันหนึ่งนะฮะแล้วเมืองจีน คือชุมชนนั้นๆเนี่ยที่ได้เซ็นสัญญาเขาเนี่ยนะครับสามารถขับรถซาเล้งอะไรไปเอาขวดมาได้เลย แล้วเขาจะมี drawing ให้กับชุมชนนั้นๆตามแบบนี้ไม่ได้ออกแบบเองนะฮะเพราะเขาออกแบบไม่เป็น แล้วก็เอามาเข้าเครื่องเจียมาเข้าทำความสะอาดทำมาเป็นแบบนี้แหละครับแล้วขายในประเทศนั่นแหละ 50% ของทุกอย่างที่ขายได้ให้ชุมชน อีก 50% กลับคืนไปที่เขาที่อังกฤษ แล้วเขาทำอย่างเงี้ย ตั้งไอ้ศูนย์อย่างเงี้ยอยู่ประมาณเกือบ10 แห่งทั่วโลกแล้ว แล้วคิดดูสิครับว่าต้นทุนไม่มีเลยขวดนี่คือเก็บฟรี แล้วเชื่อไหมครับว่าขวดขวดนึงเนี่ยราคาเท่าไหร่เพราะเขาค่อนข้างมีชื่อ ขวดนึงขาย100 ปอนด์นะฮะ 5,000 บาทนะครับ ชาวบ้านเนี่ยได้ขวดละ 2,500 แล้วขายใต้แบรนด์เขาด้วยคือชาวบ้านไม่ต้องสร้างแบรนด์เองคือแบรนด์เขาดังแล้ว เพราะฉะนั้นคือเงินเนื้อ